ลักษณะบุคลิกการ take care คนรักของชาววันอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นไปในลักษณะที่ เขาต้องการที่อยากจะให้คนรักทำเองนะคะ ช่วยเหลือตนเอง เขาต้องการคนเก่ง เขาต้องการให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นเติมเต็มโดยการที่เขานั้นจะคอย support take care คอยทำความเข้าใจในความสัมพันธ์ และเขาต้องการที่อยากจะ ให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก้าวหน้า คือในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่ว่าเขาจะวางแผน วางระบบ จัดการทุกสิ่งอย่าง ให้กับคนรัก แต่คนรักจะต้อง จะต้องดำเนินเดินตามเขา คล้อยตามเขา และคอย support เขา เอาอกเอาใจเขา และเขาก็จะเอาอกเอาใจประมาณอารมณ์ว่าให้มาให้กลับ ให้มาให้คืนในตรงนี้เนาะ อืม นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะที่เขานั้นไม่ได้ต้องการอะไรหรอก แต่เพียงแค่เหมือนกับว่า ถ้าหากคุณนั้นยิ่งทำดีให้กับชาววันอาทิตย์ ชาววันอาทิตย์ก็จะยิ่งทำดีให้กับคุณนั้น double เลยนะคะ ก็คือเป็นสองเท่า เพราะฉะนั้นแล้วเขาเป็นบุคคลที่ รักจริงนะคะ ก็คือจริงใจ รักแล้วรักเลย ก็คือตกลงปรงใจมั่นใจกับใครแล้วในตรงนี้คือเขาก็จะเป็นคนคนนั้นนะคะ ก็จะเป็นคนคนนั้นคนเดียว จะโฟกัสอยู่แค่คนเดียว แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้และสานความสัมพันธ์อยู่แค่คนคนเดียว คือเวลาชาววันอาทิตย์จะ พูดในเรื่องของเรื่องราวของความรักในตรงนี้ ชาววันอาทิตย์จะโฟกัสอยู่แค่สิ่งเดียวนะคะ สิ่งนั้นสิ่งเดียวแล้วยึดติดยึดมั่นจนกว่าเขานั้นจะมั่นใจว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ เขาจึงจะได้ออกมานะคะ เขาจะอยู่ตรงนั้นจุดนั้นเรียกว่าหมกมุ่นได้เลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักความรู้สึกในตรงนี้ เพราะเขามีความจริงจังจริงใจที่อยากจะพัฒนาสานต่อ และเขาไม่ได้ต้องการที่อยากจะ ให้เรื่องราวที่เขานั้นมั่นใจในตรงนี้นั้นหลุดมือออกไป เขาจะพยายามทำอย่างเต็มที่อย่างสุดกำลังสุดความสามารถ แต่เขาไม่ถึงกับขั้นที่จะ อ่าเหมือนกับสวีทหวานเนาะ เขาไม่ถึงกับขั้นสวีทหวาน แต่ว่าก็จะมีอ่า มีลูกไม้ที่งอแงเล็กๆน้อยนะคะ ก็เหมือนเด็กเล็กน้อยนะคะ อาจจะเป็นแบบนั้นได้ แต่อาจจะไม่ถึงกับขั้น อ่าหวานสวีทหรืออ่อนโยนอะไรขนาดนั้น อาจจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับแมวดื้อนะคะ อาจจะคล้ายๆแมวดื้อที่เราสามารถลูบหัวได้ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ นอนได้หรือกอดได้ตลอดเหมือนกับแมวที่อ่อนโยนหรือขี้อ้อนทั่วไปในตรงนี้เนาะ จะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นจะดูอบอุ่นนะ ชาววันอาทิตย์ใครที่ได้คนรักชาววันอาทิตย์ไป เขาจะคอยดูแลคอย support คอยเติมเต็ม คอยเอาอกเอาใจ จะดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็จะอบอุ่นนั่นเอง คุณจะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นในตัวตนของเขา เขาจะไม่ให้คนรักนั้นได้ได้ต้องเสียใจหรือต้องลงทุนอะไรในตรงนี้นะคะ เขาจะทำให้ทุกสิ่งอย่าง เพราะว่าสายเปย์มาแล้วนะคะ ชาววันอาทิตย์ขึ้นชื่อว่าเป็นสายเปย์เลยทีเดียวนะคะ อยากได้อะไร ขอแค่บอกแล้วก็เอื้อนเอ่ยไป แต่เพียงแค่ว่าชาววันอาทิตย์นั้นจะอาจจะมีความลังเล มีความไม่มั่นใจกับการที่จะทำเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้กับคนรัก หรืออาจจะคิดการใหญ่ในการที่จะทำอะไรแบบโดยที่ไม่ได้ปรึกษาคุณก่อนในตรงนี้นะคะ ชาววันอาทิตย์อาจจะลังเลกับการที่ว่าจะไม่ถูกใจหรือไม่ตรงใจในตรงนี้ หรือเกิดปัญหาในภายหลังในตรงนี้ เขาอาจจะไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์เพราะเขามีความกังวลในเรื่องนี้เนาะ เขาจะมีความระแวดระวังกับสิ่งที่เขานั้นไม่รู้ หรือไม่เคยได้ศึกษา หรือไม่เคยได้รับทราบมาในตรงนี้ เขาจะวิตกกังวลและเขาจะซีเรียสเป็นอย่างมาก และเขามีความรู้สึกหึงหวงนะคะ ชาววันอาทิตย์จะมีความหึงหวงกับสิ่งที่เขานั้นหวงแหนมากที่สุด กับสิ่งที่เขานั้นมั่นใจแล้ว กับสิ่งที่เขานั้นโฟกัส เขาจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับว่า ถ้าเขานั้นไม่โฟกัส แล้วก็ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ต้องการนะคะ บอกได้เลยว่าชาววันอาทิตย์จะเมิน ชาววันอาทิตย์เรียกได้ว่าจัดได้ว่ามีบุคคลเข้าหาเยอะ แล้วก็จัดได้ว่าเจ้าชู้เลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเขาโฟกัสแล้วเขารักจริง ก็คือยามโฟยามยามที่เขานั้นโฟกัสในตรงเนี้ย เขาโฟกัสอย่างจริงจังหวงแหนเลย ก็คือสู้แบบกัดฟันสู้เลยนะคะ แบบตายเป็นตายเลยของของฉัน ฉันจะต้องได้ ฉันจะต้องเอาคืน แต่ถ้าเขาถึงกับขั้นเมินหรือถึงขั้นที่จะต้องทิ้งหรือจำต้องทิ้งในตรงนี้นะคะ เขาก็จะทิ้งโดยที่เขานั้นไม่ลังเล แล้วเขาก็จะไม่หันหลังกลับไปนั่นเองนะคะ นี่คือลักษณะนิสัยของชาววันอาทิตย์ แล้วก็ลักษณะการเทคแคร์นะคะ จะเป็นลักษณะอาการเด็ดขาดอยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือเหมือนซ้ายเป็นซ้ายก็คือซ้ายขวาคือขวาเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ไม่ไม่ได้จัดว่าอยู่ในสายกลางเนาะ ก็คือหึงคือหึง หวงคือหวง รักคือรัก ชอบคือชอบ ไม่ก็คือไม่ในตรงนี้เนาะ จะเป็นลักษณะอาการนั้นนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้